สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Orange ขอนำเสนอเครื่องวัดความชื้น Dewpoint ยี่ห้อ Alpha นะครับ Alpha System Alpha Moisture System นะครับ เป็น โมเดล AMT นะครับ เป็นโมเดล AMT เป็น Dewpoint Hygrometer นะครับ เป็น 420 มิลลิแอม Loop Power Transmitter นะครับ ผลิตที่อังกฤษนะครับ แบรนด์ของ Alpha Moisture System เนี่ยนะครับ ก็จะมีด้วยกันหลายรุ่น รุ่นนี้ก็จะสามารถวัดได้ตั้งแต่ลบ 100 องศา C Dewpoint จนถึง 20 องศา C Dewpoint นะครับ ก็ตัวมันเนี่ยจะเป็น transmitter connection นะครับ ก็จะมีการ supply voltage อยู่ที่ 7-28 โวลต์ DC output linear เนี่ยอยู่ที่ 4-20 มิลลิแอมนะครับ ก็จะผ่านการรับรองทางด้าน CE ของทางด้านยุโรปด้วยนะครับ อันตัวนี้ก็จะเซ็นเซอร์เขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ จริงๆเราใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถที่จะ ใช้งานควบคุม Dewpoint ใน processing เราได้เลยนะครับ ตัวของเขาก็จะประกอบด้วย สายนะครับ สายตัวนี้จะเป็นสายหัวนกที่เอามาใส่กับ ทางด้านตัวเซ็นเซอร์ ทางด้านนี้นะครับ หัวนก ซึ่งโดย standard เนี่ยสายก็จะอยู่ประมาณสัก 2 เมตรนะครับ สายก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูตัวต่อไป เราจะมาดูตัว Display นะครับ อันนี้เป็น Display ของทาง Alpha Moisture เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นโมเดล DS1200 Dewpoint Hygrometer เหมือนกันนะครับ ก็คือ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ ควบคุม ทางด้าน Process โดยการที่บอกว่าเราสามารถที่จะต่อกับตัว AMT เมื่อสักครู่ได้นะครับ แล้วก็เรามาดูด้านหลังของเครื่องนะครับ ด้านหลังของเครื่องเนี่ยก็จะมีสวิตช์จะมีการต่อ มีตัว Channel เนี่ยสำหรับการต่อสายไฟ wiring ให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าทางคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อทางเซลล์ของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ทางบริษัท Orange Innovation ขอบคุณในการรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ